ขอต้อนรับเฌอเบลแล้วก็น้องพลอยครับ สวัสดีครับนี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะอุ้ยลมแรงมากเลยนะมาแตกอย่าแซวหน้าม้าหนูนะคะ
หน้าหมาแตกย่าแซวผมหน้าหมาหนูไม่เป็นไรสวยอยู่แล้วจ้ะ
อย่า
แต่พลอยนั่งไกลพี่อ่ะ
เขาให้ผู้หญิงนั่งตรงกลางครับ
ทำไมคะ
เฌอเบล ทำไมมาครั้งนี้แรงกับพี่อย่างงี้
ปกติถ้ามานะมากับชะนีด้วยกันนะจะรีบปิดรายการมากแต่วันนี้คือรู้ทาง
ก็คือเอื้อนเอ่ย
ก็เลยบอกพอยมา
อ๋อเอาเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายมา
ใช่พอเพื่อนมาสนิทเป็นผู้ชายมาบรรยากาศเปลี่ยนไปหมดเลยอะ
แต่ว่าพลอยแบบตัวสูงใหญ่อะพี่กลัว
ชอบอยากเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
มาครั้งนี้เฌอเบลโตขึ้นนะ เฌอเบลกันเซียวขึ้นมาครั้งนี้
เสียงเสียว
ครับ
ตกลงเธอสองคนนี้เป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงกันแน่เพราะว่า ดูสนิทกันแบบรวดเร็วบอกพี่สิ
เพราะว่าน่าจะจิ้นมากกว่าเพราะว่าถ้าคู่จริงนี่จะตีกัน
หนูคิดสภาพบ้านก็คือบ้านเละทั้งวันอะ
ทำไมอ่ะ
ตีกันบ้านแตก
มันไม่แมทกันเหรอ
คือผู้กำกับบอกว่าจริงๆถ้าคู่เนี้ยถ้าไปเจอกันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเป็นคู่จริงๆในชีวิตจริงกันคือน่าจะมองภาพไม่ออกเลยน่าจะแบบบ้านกระจุยกระจายเพราะว่าอยู่ในกองก็แบบเถียงกันด่ากันเหมือนในตัว
เถียงกันใหญ่เลย
เถียงกันทั้งวันทั้งคืน
ละครใช่
ไม่เฌอเบลแต่ว่าเขากล้ามแน่นเธอไม่มีหวั่นไหวหรอหวั่นไหวอยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
ละครเราต้องเล่นละครนิดนึงว่าเฮ้ยเราชอบกันนิดนึงโอ้
ไม่ได้หรอ
ไม่
เห็นเฌอเบลอย่างนี้นะถึงเวลาที่แบบเธอจะเอาจริงนะพออย่างนี้ถึงต้องขอร้องขอชีวิตเลยถูกไหมเวลาที่เธอวีดวีดวีดอ่ะ
ใช่คือมันจะมีบางทีเราแบบว่าวันนี้แบบตั้งใจว่าแบบมาด้วย จิตความเป็นคนดีว่าวันนี้ฉันจะไม่ทำเพื่อนฉันฉันจะไม่พูดจาไม่ดีใส่เพื่อนฉันฉันจะ
ฮะ
โอ้โห
เป็นเพื่อนที่น่ารัก
อือหือ
เป็นไรไม่รู้ พอยิ่งวันไหนเธอมาแบบเงียบๆอะไรเงี้ยดีๆอย่างเงี้ย แย่แย่อยู่นั่นแหละ
แย่แกล้งอยู่นั่น
แย่แล้วนี่ก็บอกว่าพลอยเป็นอะไรบอกว่าจนแบบไม่ไหวแล้วทำไมมันจะเป็นอะไรนักหนาฮะ เงี้ย
คือ
แล้วเธอต้องขอชีวิตฉันด้วยจ้ะ
ไม่ใช่คือเราคือเหมือนว่ามันด่ามาทีนึงเรากำลังจะตอบโต้แต่คือเหมือนว่าพอยติดอ่างแล้วคือแบบพอยก็พูด
ไม่ทัน
เถียงไม่ทัน
ไม่ทัน เสร็จปุ๊บมันเหมือนมาเกือบมันด่าได้เกือบ5 นาทีแล้วเรารู้สึกว่าเราพูดไม่ไหวแล้วเราขอโทษกลับแล้วละกันแบบอะไร
ด่าคนนั้นเลยจ้ะ5 นาที
คือแต่ละคือบอกคืออะไรอีกคืออะไรจะเอาอะไรอีกบอกว่ามัน ไม่ต้อง
ทีนี้ขอพูดคุยในเรื่องของสถานะหัวใจความแข็งแรงของหัวใจของคู่หน่อยนะฮะตอนนี้เชอนี่โสดมานานแค่ไหนแล้วฮะ
โสดมาเกือบปีแล้วแต่ก็แบบว่าไม่ได้ปิดกั้นนะก็มีคนเข้ามาคุยเราก็จะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าก็โสดแต่ไม่สนิทเท่าไหร่
ใช่
ถูกไหมมีคนคุย
ใช่ใช่
ว้าว
พอมี
<laughs> กี่คนน่ะ
เป็นคนคุยทีละคน
คนคุยทีละคนเธอหัวเราะ
ไม่ เป็นคนคุยทีละคน
ทีละคนก็คือวันจันทร์คนหนึ่งอังคารคนหนึ่ง่
ไม่ใช
มาทางพลอยบ้าง
ครับผมก็เรื่องความรัก
กี่คนเรากี่คน
คนเดียวคนเดียวคนเดียวคือ
เอาพูดเป็นมันกี่คน
เรียกว่าคุยคุยดีกว่าครับคุยคุย
คุยคุยเหมือนกัน
ใช่ ก็ไม่ได้
คุยมา7 ปีแล้วนะ
อันนั้นนานไปครับ
<laughs> ยังไม่ได้ตกลงปลงใจ
ใช่ครับก็เหมือนศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเพราะว่าบางคนที่เข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยบางทีเราแบบเราไม่ใช่กันบางทีเราแบบเราไม่อยากแบบมานั่งฝากความหวังหรือแบบให้ความหวังซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ